สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึ่งกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำคือสุขกายและใจ
ตอนที่ สิบสี่ พระมหาสัตว์ผจญมาร
<laughs> นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็คู่อาสวะกับอนุสัยผู้ช่วยคนสำคัญของข้านี่เอง
อาสวะมีความหมายว่าหมักดอง หมักหมม ส่วนอนุสัยมีความหมายว่านอนจม เรียกรวมกัน อาสวะอนุสัย ก็คือนอนจมหมักหมมนั่นเอง บางทีก็เรียกอาสวะว่ากิเลส เครื่องดองสันดาน หรือดองจิต อาสวะอนุสัยจึงเปรียบเหมือนตะกอนที่นอนก้น ส่วนคู่บารมีนั้น คำว่าบารมีตรงกับคำว่าเต็มบริบูรณ์
ขอบใจท่านมากนะ ที่ส่งขบวนแห่หรูราชอลังการไปรับข้า ทำเอาชาวบ้านตาค้างไปเลย <laughs>
แล้วแผนการที่ข้าให้ไปทำคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกท่านสมุทัย ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองกำลังสนใจคำพูดของข้าเป็นพิเศษ ข้าจะหว่านล้อมให้สร้างโรงมหรสพเพิ่ม แล้วก็ให้จัดงานเทศกาลขึ้นในเมืองทุกเดือนชาวจิตตนครจะได้หลงติดใจกับความสนุกสนาน จนลืมทำความดีไปเลยละรับรองได้ <laughs>
<laughs> ดีมาก แล้วอย่าให้คู่บารมีมาขัดขวางได้ล่ะ
ถึงมาขวางข้าก็ไม่กลัวหรอก เพราะข้าก็จะใช้วิธีของข้าตอบโต้กลับเหมือนกัน <laughs>
ท่านเจ้าเมืองและคู่บารมีเสด็จแล้ว
คราวนี้คู่บารมีมาพร้อมกับท่านเจ้าเมืองด้วยเหรอเธอ
ช่างสง่างามจริงๆ คู่บารมี
ท่านเจ้าเมืองเสด็จไปไหนหรอ
ได้ยินว่าท่านเจ้าเมืองมาเปิดโรงเรียนที่สร้างใหม่น่ะ
โอ้โหย ท่านเจ้าเมืองนี่ใจดีจัง
ว้าว โรงเรียนสวยจังเลย <laughs> ขอเตยเข้าไปเล่นได้ไหมคะ
เงียบๆสิเตย พิธีจะเริ่มแล้วนะ
ทูลเชิญฝ่าพระบาท เปิดโรงเรียนแห่งใหม่ได้แล้วเพคะ
อืม ข้าขอทำการเปิดโรงเรียนแห่งใหม่ เพื่อการศึกษาที่ก้าวหน้าของชาวจิตตนคร
ดอกไม้เต็มเลย
สวยมากเลย
เพราะเจ้าแท้ๆคู่บารมี ข้าถึงได้สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาได้สำเร็จ
หาไม่ได้เพคะ ท่านเจ้าเมืองอยากทำสิ่งดีๆให้ชาวจิตตนครอยู่แล้ว หม่อมฉันเพียงแค่ให้คำแนะนำเท่านั้นเพคะ
วันนี้ข้าได้ไปเปิดทั้งวัดใหม่โรงพยาบาลใหม่และก็โรงเรียนใหม่แห่งนี้ ข้ารู้สึกมีความสุขจริงๆ
ยายใครอนุญาตให้เจ้าเข้าไปฮะกลับมา
เฮ้ยเตยเอ้ยสนจริงๆเลย ท่านเจ้าเมืองเพคะ
โอ้ เจ้ามาถึงที่นี่มีอะไรเหรอคู่อาสวะ
วันนี้ท่านเจ้าเมืองต้องไปเปิดโรงมหรสพใหม่ ลืมแล้วเหรอเพคะ
<laughs> เออจริงด้วยเกือบลืมไปเลยงั้นข้าจะไปที่โรงมหรสพใหม่เดี๋ยวนี้
อ้าว มีโรงมหรสพเปิดใหม่อีกแล้วเหรอ งั้นพวกเราก็ไปสนุกกันดีกว่าเย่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 
เชิญเสด็จเพคะ
อืม
ท่านเจ้าเมืองเนี่ยเดี๋ยวก็เชื่อคู่บารมีเดี๋ยวก็เชื่อคู่อาสวะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยข้าละมึนแทนมโนมโน
ไม่ใช่แค่ท่านเจ้าเมืองหรอกมโน ชาวจิตตนครก็เป็นเหมือนกัน
อ้าวท่านเจ้าเมืองไปแล้วเหรอคะว้า นึกว่าจะได้ไปเที่ยวกันต่อซะอีก
<laughs> อยากไปเที่ยวงั้นเหรอเดี๋ยวข้าพาเจ้าไปที่แห่งหนึ่งรับรองว่าเจ้าต้องชอบแน่ๆ
ว้าวไปค่ะไปค่ะ
เต้ยไปด้วยครับ
เฮ้ยเจ้าเด็กสองคนนี้ก็ช่างอยากรู้อยากเห็นไปซะหมดจริงๆมโนมโน
อุ๊ยน่ารักจัง โอ๊ย หนีไปกันหมดเลย
<laughs> ก็เจ้าวิ่งเข้าใส่แบบนั้นมันก็ตกใจนะสิมโนมโน
เจ้าต้องค่อยๆเรียกมันให้มาหา แบบนี้นะจ๊ะ มาใกล้ๆข้าสิ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เข้ามาสิจ๊ะ
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
พวกมันดูคุ้นเคยกับคู่บารมีนะครับ
สัตว์พวกนี้ข้าเป็นคนเอามาปล่อยเอาไว้เอง แถวนี้น่ะปลอดภัย ไม่มีนายพรานล่าสัตว์นะจ๊ะ พวกเจ้าลองให้อาหารดูบ้างสิ
อ๋อ
<laughs> น่ารักจังเลย
อืม เจ้านิ้งหน่องงอนเตยแล้วดูสิ <laughs>
อย่างงอนหน้า เดี๋ยวหน้าแก่เหมือนท่านมโนนะ
ใหญ่ อะอะไรนะเจ้าว่าใครแก่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดน
พี่สาวคนสวยเนี่ย ใจดีมีเมตตาจังเลยค่ะ
พระพุทธองค์ท่านทรงเมตตามากกว่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทรงแสดงพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อให้พวกเราทุกคนได้นำไปปฏิบัติ เพื่อขจัดเหตุแห่งความเดือดร้อนวุ่นวายต่างๆในจิตใจ และค้นพบความสุขสงบอย่างแท้จริง
สาธุ
สาธุ
งั้นข้าเล่าเรื่องของพระพุทธองค์ให้ฟังเอาไหม
เอาค่ะ เตยอยากฟัง
เต้ยก็อยากฟังครับ
ข้าจะเล่าเรื่องพระมหาสัตว์ผจญมารให้ฟัง ตั้งใจฟังกันนะจ๊ะ
ตอนที่พระพุทธเจ้ายังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงสละราชบัลลังก์ทรงม้ากันทกะมีนายชนะเป็นสหายเสด็จออกจากพระนคร ฝ่ายมารได้มายืนที่ประตูนครเพื่อขัดขวางแต่ก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้เจ้าชายสิทธัตถะเปลี่ยนพระทัยจากการออกผนวดได้ สมุทัยพยายามทำลายความเพียรและความตั้งใจของพระมหาสัตว์เรื่อยมา แต่พระมหาสัตว์ทรงปฏิบัติด้วยความเพียรอย่างจริงจังไม่หวั่นไหว สุดท้ายฝ่ายมารจึงระดมพลเสนาทั้งสิ้นเข้าโจมตีณควงไม้โพธิพฤกษ์ในวันที่พระองค์จะตรัสรู้นั่นเอง เมื่อเหล่ากองทัพมารบุกเข้าโจมตีพระมหาสัตว์เห็นดังนั้นได้ทรงเสี่ยงพระบารมีทรงเรียกพระบารมีทั้งปวงมาช่วยพร้อมทั้งบุรุษโยธาอีกเจ็ดจำพวกคือศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละหิริพละโอตตปะพละพระบารมีทั้งสามสิบทัศพร้อมทั้งบุรุษโยธาก็มาประชุมพร้อมกันป้องกันพระมหาสัตว์ สมุทัยกับพรรคพวกไม่อาจจะเข้าใกล้พระองค์ได้แต่ก็พยายามแสดงอาการคุกคามด้วยอาการต่างๆอย่างน่าสะพรึงกลัว ฝ่ายพระมหาสัตว์นั้นก็มิได้ทรงพรั่นพรึงมีพระหฤทัยตั้งมั่นไม่หวั่นไหวและเพื่อที่จะทรงเผด็จศึกมารจึงทรงยกพระดัชนีชี้ที่พื้นมหินทราเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งการที่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาครบถ้วนสามสิบทัศด้วยอำนาจแห่งโพธิสมภารธรณีก็ปรากฏขึ้นมาเป็นสักขีพยานและด้วยอำนาจแห่งน้ำพระหฤทัยอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาก็ปรากฏอุทกธาราจากธรณีหลั่งไหลพัดพามารและพลพยุหเสนาออกไปจนหมดสิ้น พระพุทธองค์ทรงชนะมารและเสนาตั้งแต่เวลาเย็นก่อนที่อาทิตย์จะอัสดง หลังจากนั้น พระพุทธองค์ทรงดำเนินปฏิบัติต่อไปในมัชฌิมาปฏิปทาทรงบรรลุพระญาณทั้งหลายดังที่เรียกว่าได้ตรัสรู้พระธรรมในปัจฉิมยามแห่งราตรีนั้นบังเกิดพระนามพิเศษขึ้นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระผู้ตรัสรู้เองโดยชอบนั่นเอง ฝ่ายมารหรือสมุทัยที่พ่ายแพ้ยังไม่เลิกรบกวนพระพุทธองค์เหล่าธิดาทั้งสามของมารได้เข้าไปหาพระพุทธองค์กล่าวทูลว่าจะขอบีบนวดพระยุคลบาทอีกทั้งยังแปลงกายเป็นสตรีวัยต่างๆแต่พระพุทธองค์ไม่ได้สนพระหทัยและไม่ทรงลืมพระเนตรขึ้นดูเลยแม้ว่านางทั้งสามจะเข้าไปเฝ้าพระองค์ หกถึงเจ็ด ครั้งก็ตามพระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดชนะกิเลสเด็ดขาดแล้วไม่กลับแพ้ไม่มีกิเลสอะไรในโลกจะมาต่อแย่ได้ผู้ใดไม่มีตัณหาที่เหมือนอย่างตะข่ายคล้องใจให้ติดนำไปที่ไหนๆเจ้าทั้งหลายจักนำผู้นั้นซึ่งเป็นผู้รู้มีที่เที่ยวไปแห่งพระญาณไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีร่องรอยด้วยร่องรอยอะไรเล่า จากนั้นธิดามารทั้งหลายก็อันตรธานหายไปในทันที
เย้ ดีจังเลยค่ะ
ธิดามารหลอกล่อพระพุทธเจ้าไม่สำเร็จแถมแพ้ภัยตัวเองอีกด้วย
ใช่แล้วจ้า
เตยอยากทำความดีเหมือนพระพุทธเจ้าบ้างจังเลยค่ะจะได้ชนะมารได้บ้าง
ดีจ้าหมั่นทำความดีทุกวันสักวันเจ้าต้องชนะพวกมารได้แน่ๆเลย
แล้วสมุทัยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรอครับ แล้วยังตามมาอยู่ในจิตตนครนี่อีก
ใช่จ้ะ
โหยพอมาอยู่ในจิตตนครก็มีลูกน้องสามคนเหมือนกันเลยนะคะ
ไม่ได้มีแค่สามคนหรอก มีมากมายอีกเยอะแยะเลยจ้า
อ๋อ
เต้ยอยากฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้าอีกจังเลยครับ
ไว้ข้าจะเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้น่ะเราคงต้องกลับกันแล้วล่ะ
ว้า เสียดายจังเลยค่ะเตยยังไม่อยากกลับเลย
อย่างงอแงสิเด็กๆไว้ข้าพาพวกเจ้ามาอีกบ่อยๆก็แล้วกันนะมโนมโน
จริงๆนะคะท่านมโน เย่เย่เย่ ท่านมโนใจดีดีหล่อก็หล่อ
เอาแน่นอนเรื่องหล่อนะมันแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องชม <laughs> มโนมโน
อ้าวดื่มเลยกินแบบไม่บรรยะบรรยังดื่มแบบยันเช้ายังอยู่ได้เลยกินเข้าไป
<laughs> พวกชาวบ้านเนี่ยหลอกล่อง่ายจริงๆเห็นอะไรน่าสนุกสนานก็พุ่งเข้าหาเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟแท้ๆเลย
แค่นี้ยังไม่พอหรอกข้าต้องการให้ชาวเมืองลุ่มหลงในอบายมุขให้มากยิ่งขึ้นไปอีก
ถ้าเรื่องจัดการคู่บารมีให้พ้นทางแล้วก็ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองคอยดูเถอะ ข้าจะทำให้ท่านเจ้าเมืองฟังแต่คำของข้า
ทำให้ได้อย่างที่พูดก็แล้วกัน <laughs>
ตอนนี้ผู้คนเริ่มสนใจมาหาความสงบในสวนป่ากันมากขึ้น หม่อมฉันจึงคิดว่าน่าจะสร้างสวนป่าเพิ่มตามชานเมืองบ้างนะเพคะ
จริงด้วยค่ะเตยชอบไปสวนป่ามากๆค่ะมีสัตว์น่ารักน่ารักเตยได้ให้อาหารมันด้วยนะคะ
เต้ยก็เห็นด้วยนะครับ
อืมเป็นความคิดที่ดี ข้าจะเอาไปคิดดูก็แล้วกันนะ
ขอบพระทัยเพคะฝ่าพระบาท
อ้า พี่เต้ย
หืม
แม่แม่มดมองมาทางนี้ด้วยน่ากลัวจังเลย
หืม อย่าไปมองตอบอยู่ห่างๆไว้นะเตย
กู้อาสวะ เจ้ามาแล้วเหรอ
เพคะท่านเจ้าเมือง หม่อมฉันได้ยินว่าคู่บารมีเสนอจะสร้างสวนป่าแต่หม่อมฉันว่ามีอย่างอื่นที่น่าจะรีบสร้างมากกว่านะเพคะ
อืมเจ้าอยากจะสร้างอะไรเหรอ
ตอนนี้มีโรงสุราไม่พอกับความต้องการหม่อมฉันเห็นว่าน่าจะสร้างเพิ่มนะเพคะ
สุราคือเหล้านี่นา เหล้ากินแล้วไม่ดีนี่คะ
เป็นเด็กเป็นเล็กจะไปรู้อะไรล่ะที่โรงมหรสพมีคนมาดื่มสุรากันเยอะแยะไป
แต่ว่า
ผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันมาพูดแทรกแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยเจ้าเด็กพวกนี้
อย่าเข้ามานะ
เอาละเอาละในเมื่อผู้คนนิยมกันข้าก็อนุญาตให้สร้างเพิ่มได้
ขอบพระทัยเพคะถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอให้สร้างโรงฆ่าสัตว์กับโรงละครเพิ่มด้วยนะเพคะ
อืมได้ได้เจ้าอยากสร้างอะไรก็ตามใจเลยข้าอนุญาต
แต่ท่านเจ้าเมืองเพคะหม่อมฉันคิดว่า
ไม่ต้องพูดแล้ว ตกลงตามนี้
อืม
ในขณะที่คู่อาสวะกับสมุทัยกำลังพยายามทำให้ชาวเมืองตกอยู่ในความลุ่มหลง ชักชวนให้เดินตามทางของตน แต่ฝ่ายคู่บารมีก็พยายามอย่างเต็มที่ในการทำความดี โดยมีเตยกับเต้ยช่วยเหลือด้วย ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อยในตอนนี้เตยกับพี่เต้ยได้ไปเที่ยวสวนป่ากับคู่บารมีพี่สาวคนสวยสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วได้ไปทำความดีให้อาหารสัตว์ต่างๆแถมยังได้ฟังเรื่องราวการผจญมารของพระพุทธเจ้าด้วย
คู่บารมีเนี่ยใจดีจังเลยนะคะทำแต่ความดีตลอดไม่เห็นเหมือนคู่อาสวะเลยชอบชักชวนท่านเจ้าเมืองให้ทำสิ่งไม่ดีอยู่เรื่อย
จริงด้วยเวลาคู่บารมีชักชวนให้ท่านเจ้าเมืองทำความดีคู่อาสวะก็จะคอยคัดค้านตลอดเวลาท่านเจ้าเมืองเองเดี๋ยวก็เชื่อคู่บารมีเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเชื่อคู่อาสวะเฮ้ย
ทำไมท่านเจ้าเมืองถึงโลเลแบบนี้ล่ะคะ
พวกเราก็เหมือนกับท่านเจ้าเมืองนั่นแหละเตยมีทั้งคู่บารมีคือฝ่ายดีและคู่อาสวะคือฝ่ายร้ายคอยกระซิบใจอยู่ตลอดเวลาถึงได้ทำดีบ้างทำชั่วบ้างเพราะเชื่อเสียงคู่อาสวะบ้างและเชื่อเสียงคู่บารมีบ้างเราต้องมองเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่าเสียงของคู่บารมีคือเสียงของฝ่ายดีเท่านั้นที่ควรฟังควรเชื่อและควรปฏิบัติตาม
ค่ะพี่เต้ยเตยจะเชื่อฟังแต่คู่บารมีไม่หลงเชื่อคู่อาสวะค่ะ
เก่งมากน้องเตยในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้พบกับอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปสมุทัยส่งสมุนออกมาหลอกล่อให้ผู้คนหลงไปกับสิ่งบันเทิงเริงใจอีกแล้วแถมยังสร้างสมุทัยศาสนาขึ้นมาอีกด้วยโอ้โหใหญ่โตอะไรอย่างนี้เนี่ย อ้า ทำไมชาวเมืองถึงกลายร่างเป็นพวกของสมุทัยศาสนากันหมดเลยล่ะ แล้วเตยกับเต้ยไปทำอะไรที่นั่นรีบหนีเร็วเข้า เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ